ผมไม่เห็นผมไม่เห็น
ขอบคุณนะคะ
ไม่เห็นอะไรกูนั่งตัวเบลอ
ก็เออไงก็ตัวมันเลยแต่กูไม่เห็น
ก็มองทางมั้งดิ
ทำไม
นะครับ
กูเหยียบมึงไม่ได้ไงกูเหยียบเนี่ย
อันนี้กูลุงมึงไหมล่ะ
อ้าวก็กูรู้ว่าเป็นลุงไงกูก็ไม่เห็นกูก็เหยียบแล้วกูก็ขอโทษทำไมกูเหยียบไม่ได้อ๋อตั้งแต่ไปเล่นลิเกที่ไอคอนสยามนี่คือกูเหยียบไม่ได้แล้ว ฮะมึงแอคไงเออใช่สิกูมันลิเกบ้านนอก
ขอบคุณ
ไม่กูเหยียบไม่ได้ไงฮะ
ยัง
เอ้ย
มึงนับถือกูบ้างไหมเนี่ยฮะ
กูถืออยู่แล้ว
นี่กูลุงมึงไหม
มันก็ลุงไงแล้วกูเหยียบไม่ได้ไงไอ้
แล้วมึงมาเหยียบอะไรมึงจะมาทำอะไรล่ะ
ไอ้ลิเกไอคอนเหยียบไม่ได้
เฮ้ย
นะคะ
นี่เองไงเขาคนแล้วทำไม
คุณแม่นกเล็กนะคะ
อ้าวลุงสวัสดี
สวัสดี กูยืนดูนานแล้ว
ผม
มึงเอาดิสอนดิ
ผมรู้
กูดูนานแล้วยืนดูมานานแล้ว
ทำไม
พี่เอี้ยงนะคะ
มึงไปเหยียบเขาทำไม
ผมไม่ได้ตั้งใจ ผมเดินมาเนี่ยผมเดินแบบนี้เนี่ยเดินเดินเดินผมก็เหยียบเพิ่ม ปึ๊บแล้วผมก็ขอโทษแบบนี้
กูยืนดูนานแล้ว
ผมก็ควายดีๆทำไม
อยากเหยียบมั่งอ่ะ เฮ้ยเพื่อนเดี๋ยวกูจัดการเฮ้ย
ขอบคุณแม่นกเล็กนะครับพีพีพี่เอี้ยงนะครับ
ทำไม
มึงไปเหยียบมันได้ยังไงอ่ะ
ผมไม่ตั้งใจผมเดินมาผมเหยียบปึ้งผมขอโทษผมผิดอะไรผมขอโทษ
อ้าวอ้าว
ผมขอโทษเลยผมไหว้ผมก็ไหว้ทำไม
อ้าวอ้าว กูมองไม่เห็นเมื่อกี้กูเรียกน้องปอยอยู่
ผมก็ไหว้ไง ผมก็ขอโทษไม่ว่าขอโทษลุงผมไม่ได้ตั้งใจ
โอ้ ย
ผมไม่เคยตั้งใจทำอะไรใคร
แล้วมันเลอะไหมเนี่ยมันเลอะไหม
อ้าว
ขอบคุณนะ
ลุง มึงไปเล่นน้ำอะไรมาเนี่ย
แน่ไม่ไม่ได้เล่นน้ำไหนมึงว่าใหม่ดิเมื่อกี้เนี่ยกูได้บอกสาเหตุ
ผมไหว้ดิผมก้มอย่างนี้ก้มกราบ
ว้าวนี่แหละมันมันมันเลอะตรงนี้
ผม
แป๊บแป๊บมึงนะ เดี๋ยว มึงกับกูค่อยเคลียร์กัน
เออ
เดี๋ยวเคลียร์กับไอ้เหี้ยนี่ก่อน มึงไม่สอนมันอยู่นั่นแหละ
เอ๋ผิดตรงไหนเอ๋ผิดตรงไหน
สอนมันดิมันเอาเหล้าเทใส่หัวกูแล้วเนี่ย
ใคร
มันเนี่ย
เฮ้ย
โอ้เมาหัวลานน้ำ
ไอ้ลุง
โอ้มันเรียกไอ้ลุง
มึงขโมยเหล้ากูไหมวะ
นั่น
เหล้ากูเต็มขวดหายไปไหน
มันอยากกินนักมึงให้มันกินเลย
มึงอยากกินเหล้ามึงก็บอกกูดิไอ้ลุงกูจะให้มึงกิน เข้าใจป่ะ กูให้มึงได้แล้วมึงไม่รู้กู แต่วันนี้กูไม่อยากคุยกับมึง
แล้วมึงอย่าไปเทใส่หน้ามันดี หน้ามันนะมันยังไม่หายมึงเข้าใจไหมหน้ามันเนี่ย
มันไม่ทำอะไรมา
มันไป ไปรีแพ
นี่ รีแพร์ไม่ได้ใช้กับหน้า
ไปล่องแพ
เออ
ไปล่องแพ
มึงก็ไม่เท่าไหร่หรอกอีตัวกระซิบมึงอะพี่จอน
กู
เฮ้ย
มึงไปไหนครับไปไป
อะไรเงี้ย
กูลงขึ้นแล้ว
กูขอร้องเวลาเทน้ำจะเทใส่หน้ามัน
แล้วกูต้องทำไง
เทใส่ตัวมัน เอาใหม่เอาใหม่คัด
กูเสียดายเหล้า
เมื่อกี้คัดเมื่อกี้
กูเสียดายเหล้า
มึงเสียได้เล่าอะไรเพื่อความฮา
เออ อยากกินป่ะ
โอ้โห
สะใจมึงยังไอหลาน
นี่
ผมมาเหรอใส่ใจ
กูเลี้ยงมึงมาตั้งแต่ตัวเท่านี้
เฮ้ยทำไมเล็กจังอะ
มันนอนอยู่
ว้าย เออได้ยิ้มมุมปาก
ลุงยังตลกกับผมเสมอ ผมยังรักลุงเสมอ
กูไม่รักมึงมึงไม่เคยเคารพนับถือกูเลย มึงมาเดี๋ยวมึงก็ไม่ต้องไปหาเรื่องคนอื่นอีก
กูจะมาหาไอ้อนุทินอยู่ไหมล่ะ
มึงจะมาหามันทำไมล่ะฮะ
ก็กูอยากเจอมันอ่ะ
จะมาทออะไร
กูไม่ชอบมัน
กูพูดกับมึงปากเปียกปากแฉะมึงไม่เคยจะฟังกูไอ้เหี้ยเอ้ย แม่งล้มขึ้น
เอ้ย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  ถอดเสื้อ
ไอ้เหี้ยมึงเคยจำไหม
ถอดเสื้อถอดเสื้อถอดเสื้อเลย
อยากเจอไอ้ทิน
แม่งอาบน้ำทั้งหมดหลวงตากูเป็นมาหลายงานแล้ว
ไอ้เต๋าสั่งกูเออมันเพื่อนกูกูไม่อยากทำหรอก
เออกูไปสั่งมึงตอนไหน ถ้ามึงมีสติจริงๆนะมึงต้องยับยั้งชั่งใจได้
มึงไปยังไงไป
แล้วหลัง
ไอ้ทินอยู่ไหมวะเดี๋ยวถ้ากูเจอไอ้ทินนะเป็นเรื่องมึงคอยดู
มาเป็นเรื่อง
ไอ้ทินมึงอยู่ข้างในปะวะ
เรา อยากไปหอมนะ
ไอ้ทิน
ได้ไหมอุศนี
ไอ้ทิน
สมมติ ทำไมจำไม่ได้
อยู่กับผู้หญิงเหรอเฮ้ย
ไม่ต้องเสียง
เฮ้ย
ผู้หญิงเหรอ
ไอ้ทับเอาเยี่ยว
อยู่กับผู้หญิงเหรอ
นี่มันอะไรกัน
มึงอยู่กับผู้หญิงเหรอมึงจะเอากูไง
อนุทัศน์
ใครไปจะไปยุ่งมัน
ฮะ
มาที่นี่ได้ไงอนุทัศน์
เรียกเลยจริงๆเลย
ลุง
อ้าว
เขาเป็นใครกันเนี่ย
อย่าเชื่อนะ
ฮะ
ขอโทษนะอุศนี
ฮะ
ผู้ชายคนนี้เป็นน้องชายของเราเอง
น้องชายงั้นเหรอ
มึงเสือกอะไรมึงเสือกอะไร
ทำหลัง กูไม่เตือนไม่ได้ไงกูไม่ลุงมัน
ก็กูไม่ชอบมันนะ
มึงไปมึงไปทำมันแล้วมึงไปต่อยมันทำไม
ก็มันอยู่กับผู้หญิงอ่ะ
ก็เรื่องของเขาที่มึงอยู่ผู้หญิงใครไปต่อยมึงบ้างไหม
เออ
พูด มึงพูดกับกูไอ้ท่าน
ทำไม กูอยู่กับผู้หญิงไม่มีใครต่อยกูใครจะต่อยกูก็กูอยู่กับมึง
กูไม่อยู่กับมึงกูอยู่กับไอ้ทีนกู
มึงไม่ต้องยิ้มมึง
กูไม่ได้ยิ้มหน้ากูมันหวาน มึงกับกูไหม มึงไปต่อยมันเนี่ย
มึงท้าใคร
ท้ามึงอ่ะ
มึงท้าใคร
มึงอ่ะ
มึงขึ้นมาเลย มาดิ ไอเนี่ยเก็บกด
ลุง
ไอ้ซาดิสมึงสองคนน่ะ
น้องเมาลุงปล่อยน้องไปเถอะ
แป๊บนึงรู้ขอเคลียร์ก่อน
แป๊บนึงลุง
อะไรอ่ะ
มึงอ่ะ
มึงจะเคลียร์ได้ไง
กูต้องเคลียร์กับมึงแหละให้รู้เรื่องวันนี้
เจ็บ เจ็บไปหมดแล้ว
กูก็เจ็บกูเจ็บที่ใจกูเจ็บตรงอื่นกูไม่เจ็บหรอกกูเจ็บใจที่มึงทำกับหลานกู
ก็กูไม่ชอบหลานมึงไง
แล้วมันไปทำอะไรให้มึง
ก็กูมาอยู่กับผู้หญิงไง
ก็ปล่อยมันที่เขารักกัน
มึงอยากมีเรื่องกับกูไงวะ
กูไม่ได้อยากมีแต่มึงกูอยากกูหมั่นไส้มึง
ผู้หญิงคนนั้นจะเป็นของใครไม่ได้นอกจากของกูคนเดียว
มึงก็พูดอย่างนี้ทุกเรื่องและกี่คงกี่ครั้งแล้วที่มึงโดนเขาหลอก กูขี้เกียจมานั่งฟังชีวิตมึงข้างมึงเนี่ยนั่งแต่งหน้าแม่งเอ้ยกูโดนเขาหลอกอีกแล้ว กูก็จะทำงานจะไล่ต่อก็ไล่ไม่ได้ชิบหาย
อะไรนะเป็นอะไร
เครียด
ฮะ
สงสารเพื่อน
โอ้โห มันเป็นเพื่อนกันสองคนเลย
มึงไม่ต้องเลย มันเดี๋ยวมันก็ชิน กูอยากเจอมัน
กูไม่ให้เจอ
มึงเข้ามาเลย
มาเต้
มึงขึ้นมาดิ
เฮ้ยใจเย็นนะ ลุง ลุง